มึงเอาสมยศเราสวัสดีท to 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 ุกคนครับไก่เราแต่เย่ยมึงเอาเราแจ่มแหมมันนะเงาหน่อยยิบเปล่านงาก็ตีข้อมาขอเปลาแหมขโมงเงาเราแต่เยดะกล่าวเก่ามอนสักคำหูมัวนะลิงไก่วิงกล่าวปวิงกล่าวกันมดจอดนะวันนี้ตื่นเช้ามาฝนไม่ตกครับดีมากเลยครับตกมาไม่รู้กี่วันแล้วติดติดกันเลยแฉะไปหมดแล้วครับแต่นี้วันนี้โอเคมากครับไม่ตกเลยก็เลยเดินเละดูสวนสักหน่อยครับไป มินี่เดินมาหลายวันแล้วครับตัดหญ้าอยู่ก้าชวนะเอออันนี้ยอดเริ่มมาแล้วครับแจกเลือเมื่อเย็นเราต้อนแจกก็ได้ตากให้ายาวนะเดี๋ยวเนะล,ลือนะลอเนะ่อนมาเหล่านองนะั่งอย่างด้แจกเลืออย่าน้ำตัวไรงนะเนี่ยนองนะถึงก็อันนี้เด็กเกลือตอนนะี้ตาอย่างนั้ ใหญ่าตละบาแตาดดกล่าแล้ว,ลวน,นะแตกอ่ยนไหมได้กอนู่ดังไปตไดอย่นะบาตแตามาแตกโอ้ตุย่ยจาแม่กลอหญ่เจบเลยไหนมันนะนี่ใบกระเจีย๊ยบครับกายตื่นไปควายตอนหลักแผาตาเลยนะแต่ตตนนตที่อุบติกลึืองนตาเปจิกละหมานะชัวกับปายหรือปาหน้าไปาจะตอมได้ไหมล่นะ ปลายตอตีก็วายนะเนี่ยพายตาน่ะปลายต๋อใส่ตีแพ้เมาแต่กุ้ยเต๋อเนี่ยปลายแบบหนานะแต่ราวที่ปลายให้ออดปลายออดที่ปลายไปเลยต่มันเจ้ามาเาอนตก็วายเลยเนี่ยปลายจะแบบหนาแกลนะหลักวายเปิดกับมจอดนะเล้วะมาดูพร้อมๆกันเลยครับบนภูเขาน้นก็มีหมอกอยู่นะเชาวันนี้ตื้อตาเต๋อจตเรยตับใจือเหมือนนะเต๋อแกแบกกระเปิดเนี่ยวายเปิอนะกุดแพ้ตามนะ เนี่ยเปิดนะตื้อไปแต่เชื่อเฮ้เชื่อให้ดิตามเลยอจะอัตอบไหนมานะมีหมอกอยู่บางๆครับสวยงามครับเนี่ยหนูก็เกุดตานตุ๊แตกจีกระเปิดหลับไปหมาแต่เราแล้วนะเนีักกุดละชัวร์ได้มีไหนก็ตามได้ไหมล่ะทำไงติดกล้ใหญ่ายเว้นะตื้อใจกระถั่งเมาเลยนะ ប៊ឺបើម៉ៅតាដាច់អាយុយីមីញ៉ៃរដតតម៉ៅតាតែសោមយណាញាក់តក្លោកាទីឈឹកហេនដែរបាត់បាត់ច្នៅបាត់ណាតតិតតចាច់ណែមិនណាចាចិតណែម៉ែកោសោមបែតទីចញតាក់ក្លោតទៅរបស់ជិះសីយើតាមរដតងវ៉ឡេចាតនម៉ែយណាញាក់ទីសឹងកាហ្វេតកេតក្លោតតែទីម៉ែបាញ់ញីទី ไปโชว์ไปแล้วไ pues mm ปเต้าไปมยตปก็วายไกิดมะนาวได้เลยร่นม่น่าจะร่นไม่ต่อยก็ุ่นกล่าวกันลวไปอยาน้ำมมะนาวเนี่ไหเด็แตกคอยานี้ะยนี้มยด็ดินหอวกันนตาผมหนานะอร่องได้กุยชิเงีช้นะุนะอร่องได้แตกเด็มยทำแหมหนีๆนะเราได็กกรองได้กรองตด้ตอร่องหนาวกันนะเด้กรองตด้ตตาผมนาวกันะ่าเดียเทอมกับแม่ชีเลยยก็นเราตามันแม่ปะทงอะไรนะ ញ៉ៅងា3ក៏រិញចាក់ណាញ៉ៅចាក់បួយកមិនដាច់ក៏ទូរៃចាក់ណាល់ណាចាក់ក្នុងក៏ចាក់កែអណាដឹកលូនតែទីព័មគេកដាក់ទូរៃសោតតនោះក៏ខមោតែតែទាំងណាល់ណាញ៉ៅខញ៉ៅក៏ទិញទីកបញ៉ៅក៏ទីលូនមកវាយណាលូនគឺគេវាយវាយដាច់ណាចាក់បောက်ក៏ដូចចាក់អុកស៊ីហ្សែនកណាញ៉ៅក៏ដែរម៉ែណាទីខញ៉ាងទីកដាក់ទូរៃនោះក៏ដែរម៉ែណាដឹកសតណាក៏ចាក់ក្នុងក្លាងទេណា แม่นกะ็บอกอะไรเราพอหน่อนะมเนะีย่ยงูหนอนปลาเจ๊กแม่ขอให้ตั้งเกลือนกม,อม้าขอให้เกลือขมังสะพามัวหมาหนูกันนะเนีย่ยตั้งแจกเขาตั้งกเกลือนก็กเราเลยเปิดสมิฮอตอะไรๆเลยนะคลิปหน้ก็ีก็เปิดกลา่าวบนหน้าบ้านก็เปิดนำตัวไรนะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไลค์เด้อไลค์เด้อแชร์นะถ้าติดจอดคลิปนะดีนะเลยเปิดมาสองห้าสองห้าวัดก็ตั้งเกลือเราบายบาย